สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าถุงเท้าขาวเข้ามานะคะ ตามเคยค่ะ มารอเล่นคอนโดแมวนะคะ ตอนที่เข้ามาตาหวานยังอยู่บนคอนโดนะคะ ถุงเท้าขาวก็มารอบนเตียงแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องรอเนอะก็ต้องผลัดกันเล่น ถ้าไม่ยอมเล่นพร้อมกันคนละชั้นก็ต้องผลัดกันเล่นนะคะ แย่งจะอยู่ตรงชั้นตรงหน้าต่างกันนะคะ ถุงเท้าขาวก็เหมือนจะชอบคอนโดเอาจริงๆจังๆนะคะ เหมือนจะหวงด้วยนะคะ มาถึงปุ๊บก็พุ่งไปดูเลยว่าที่คอนโดมีใครอยู่ไหมนะคะ ถ้าเจอตาหวานอยู่ก็เลยต้องมานอนกลิ้งแบบนี้ก่อนนะคะ ถุงเท้าขาวก็อ้วนนะคะ อ้วนพอๆกับพี่เปานะคะ แต่ถุงเท้าขาวก็เป็นผู้หญิงเนอะ ก็เลยอาจจะดูตัวเล็กกว่าพี่เปา แต่พออุ้มแล้วน้ำหนักพอๆกันนะคะ เนี่ยค่ะถุงเท้าขาวเป็นพี่ใหญ่ของบ้านนะคะ แผนกแมวนี่ถุงเท้าขาวเป็นแมวตัวแรกของแม่ที่เลี้ยงแบบจริงจังนะคะ ก็เป็นแมวที่ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรนะคะ ไม่เคยเจ็บป่วย ไม่เคยงองแง ให้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่เคยเกเรใครก่อนนะคะ นอกจากถ้าเขาโดนใครแกล้งเนี่ยเขาก็ตอบโต้เอาแบบเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะคะ กับเจ้าถุงนี่ก็ตบกันทุกวันเหมือนกันนะคะ ทั้งที่อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ถุงเท้าขาวเริ่มมีอาการเกเรให้แม่เห็นก็ตอนที่อยากเล่นคอนโดแมวแล้วยังไม่ได้เล่นเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นไปแย่งตาหวาน หรือไม่ก็มีอาการขู่ตาหวานนะคะ เวลาที่ตาหวานเข้ามาใกล้ๆคอนโดแมว ขณะที่ถุงเท้าขาวอยู่บนคอนโด ก็เป็นอาการหวงของนะคะ เขาคงชอบเล่นคอนโดมากนะคะ ก็เลยหวงกลัวว่าน้องจะมาแย่งเล่นนะคะ แต่จริงๆถุงเท้าขาวก็เล่นแป๊บเดียวอะค่ะ 15-20 นาที สักพักเขาก็ร้องออกจากห้องนะคะ เพราะว่าถุงเท้าขาวเจ้าถุงเนี่ยกับเจ้าถุงเนี่ยค่อนข้างติดกรงนะคะ แม้กระทั่งพี่เปาเองเนี่ย พี่เปาเวลาอยู่กับตาหวานนานๆก็จะร้องออกนอกห้องนะคะ จะไปที่กรงเขาเหมือนกับว่าเขาเคยชินกับการที่เขาได้อยู่ในกรงของเขา อาจจะเป็น safe zone ของเขา เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะคะ พออยู่ที่อื่นนานๆก็จะอยากกลับที่ของตัวเองนะคะ ตอนนี้ตาหวานอยู่บนพื้นนะคะ ยังไม่มีอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวดูนะคะ สักพักหนึ่งแป๊บเดียวแล้วค่ะ ตาหวานก็กลับมาที่คอนโดนะคะ ถุงเท้าขาวเห็นน้องแล้ว ขู่น้องนะคะ ขู่แบบเอาจริงเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็เลยต้องเอาถุงเท้าขาวลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าป้องกันการตีกันนะคะ โดยไม่ตั้งใจ คือก็เข้าใจแหละว่าตาหวานก็อาจจะไม่รู้ว่าพี่อยู่ข้างบนนะคะ แต่เขาก็อยากเล่นคอนโด เขาก็จะปีนขึ้นแบบที่เขาเคยทำค่ะ ถุงเท้าขาวก็คงยังหวงคอนโดยังไม่อยากลงนะคะ แม่ก็เลยต้องแยกถุงเท้าขาวลงมาก่อน ถุงเท้าขาวก็เลยอยากออกนอกห้องอยากกลับกรง ก็เลยพาน้องกลับกรงไปนะคะ น้องตาหวานก็คงงงๆว่าพี่ๆขู่หนูทำไมนะคะ นะ ส่วนพี่ถุงเท้าขาวขู่ไป2รอบนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บตัวนะคะ แม่ไม่ได้ปล่อยให้ตีกันนะคะ ก็แยกน้องออกก่อนนะคะ มาดูพี่เปาบ้างนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าจะอยู่กับน้องดีๆนะคะ ก็มาอิงแอบกันใกล้ๆแม่แบบนี้นะคะ ทำไปทำมาแม่ก็เริ่มระวังแล้วนะคะ รู้สึกว่าพี่เปาเริ่มหงุดหงิดหงุดหงิดนะคะ หันมากัดแม่ด้วยนะคะ พอดีตาหวานแหย่พี่เปาพี่เปาก็ขู่เลยค่ะ ตาหวานโดนขู่แล้วนะคะ แม่ก็เลยจับพี่เปาไว้นะคะ ก็เลยต้องระวังช่วงนี้ตาหวานโดนพี่ๆขู่นะคะ อาจจะเพราะแบบตาหวานไปแหย่พี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างอย่างกรณีถุงเท้าขาวคือถุงเท้าขาวอยากเล่นคอนโดแมวนะคะ แต่ว่าตาหวานยังอยู่ข้างบนนะคะ แม่ก็เลยต้องระวังตาหวานเพิ่มขึ้นนิดนึงว่าเวลาพี่ๆเข้ามาเนี่ย แม่ก็ต้องอยู่ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ให้มาดูอิทธิฤทธิ์พี่เปานะคะซนแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ วิ่งไปวิ่งมาดูพี่เปานะคะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเวลากลางวันจะอยู่นอกกรงนะคะ แต่พอเย็นใกล้เวลาจะมืดเนี่ย น้องก็จะเดินกลับเข้ากรงเองนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ เขารู้หน้าที่เขานะคะเดี๋ยวนี้ตัวเล็กไม่ออกนอกบ้านนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาอยู่นอกกรงนี่ก็คืออยู่ในตัวบ้านนะคะ เขาชอบมากลิ้งไปกลิ้งมาบริเวณที่จอดรถหรือตรงที่มีต้นไม้นะคะ ตัวเล็กก็สบายดีนะคะ เด็กๆในกรงใหญ่ก็กลางคืนก็อยู่กันครบนะคะถุงเท้าขาวเจ้าถุงแล้วก็ตัวเล็กค่ะ อยู่กันครบทีมนะคะสามเสือดำ ถุงเท้าขาวถุงก๊อบแก๊บตัวเล็กค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะคะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากจะสนับสนุนอาหารเปียกตาหวานก็ยังยินดีนะคะ ส่งมาให้น้องได้นะคะ จะเป็นวิสกัสรสปลาซาบะย่าง หรือเนโกะก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านสะดวกกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ